ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับก็ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ก็หยุดไป <laughs> หยุดไม่ใช่หยุดนะ ผมอัดคลิปแล้วนะสมาชิกนะผมไปลบไฟล์ที่ผมอัด นะครับก็สูตรนี้แหละฮะ ที่ผมจะลงให้เมื่อวานนี้ผมไปลบไฟล์ วิดีโอทิ้ง <laughs> ลืม ก็เลยไม่มีเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ลงวันอาทิตย์วันนี้ เป็นวันจันทร์นะผมก็จะมาลงคำนวณสูตรเด่นบนตัวเดียว ให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตรใหม่นะฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงกลางๆคลิปช่วงท้ายๆคลิปนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ ก็ <coughs> สำหรับสมาชิก นะครับที่ติดตาม ผมก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะฮะที่ให้กำลังใจผมมานะฮะ แอดทอนนะครับ ก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของผมช่องแอดทร ชาแนล ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับสมาชิกนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับสมาชิกนะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะก็ทุกๆข้อมูลนะครับผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสมาชิกนะก็มาดูสูตรเด่นบนตัวเดียวลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสูตรใหม่ช่องแอดทร ชาแนลมาดูกัน นะฮะสมาชิกนะงวดแรกสูตรได้เลข8นะครับสมาชิกนะ <coughs> สูตรได้เลข8ตัวเดียวผลออก258นะครับ8ก็มาที่หลักหน่วยนะสมาชิกนะครับ8นี่มาที่หลักหน่วยเลย งวดแรกเด่นตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับสมาชิก นะครับถูกเป็นงวดที่1นะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับคำนวณ ตามสถิติหวยย้อนหลังที่ออกมาแล้วนะฮะได้ตามนี้จริงนะสมาชิกนะก็ทุกทีผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับสมาชิกนะมาต่อกัน งวดที่2นะครับสมาชิกนะ งวดที่2สูตรได้เลข3นะครับผลออก235นะฮะ งวดนี้เลข3ก็มาที่หลัก10บนนะครับสมาชิกนะ เลข3ก็มาที่หลัก10บน นะครับก็ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะครับถูกเป็นงวดที่2นะมาได้ทุกหลักนะฮะเด่นตัวเดียวนะครับเข้ามาแล้ว5งวดรวด นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่6หรือไม่ก็ดูให้มันจบมีวิธีคิดวิธีทำฝากสมาชิกเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกนะ <coughs> ก็อย่าลืมนะสมาชิกนะ สูตรให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่องไว้ในใจเลยนะสมาชิกนะไม่การันตีว่างวดต่อไปจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าเพราะสูตรมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะฮะเอางวดที่3สูตรได้เลข0นะครับ0ตัวเดียว นะครับก็ผลออก068นะฮะ นะครับผลออก068วันนี้0นะครับก็มาที่ หลักร้อยบนนะสมาชิกนะ ก็มาที่หลักร้อยบนก็ถูกงวดที่3ตามสูตรนะครับ ก็มาที่หลักร้อยตามสูตรนะครับ <coughs> สามงวดรวดแล้ว มาต่อกันงวดที่4เลยนะสมาชิกนะงวดที่4นี้สูตร เด่นบนตัวเดียวนะครับ ได้เลข1นะครับผลออก159นะครับสมาชิกนะผลออก159งวดนี้เลข1มาที่หลักร้อยอีกแล้วสมาชิกนะ มาที่หลักร้อยนะก็ฝากพิจารณาด้วยที่ผม นะฮะมาร์กสีไว้ให้นะครับอยากให้สมาชิกเข้าใจง่ายๆว่า นะครับ เด่นตัวเดียวนะครับอันนี้จะเป็นสูตรนะครับข้างหน้านี้อันนี้จะเป็นผลออกมาร์กสีไว้มา ให้สมาชิกรู้ว่ามาตำแหน่งไหนนะสมาชิกนะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เอาทุกงวดที่4นะครับ เอางวดที่5นะครับสมาชิกนะก็คืองวดที่ผ่านมา สูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับสูตรได้เลข3นะครับสมาชิกนะสูตรได้เลข3ผลออก308นะฮะ วันนี้ก็ <coughs> เอาเลข3นะครับก็มาที่หลักร้อยอีกสมาชิกเห็นไหมฮะ มาร์กสีไว้เลย จะได้เด่น นะครับ ว่ามาหลักไหนเยอะที่สุด นะครับชอบมาหลักไหนประมาณนั้นนะฮะสมาชิกนะ มาดูดิ นะครับงวดแรกเลยสูตรเดินมาแค่นี้แหละฮะเดินสั้นๆเป็นสูตรระยะสั้นๆนะฮะ นะครับถ้าย้อนขึ้นไปจากงวดที่ออก258ย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะสมาชิกนะแจ้งสมาชิกแบบตรงๆแบบนี้นะสมาชิกนะ ก็เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก258แค่นั้นเอง1งวดแรกนะฮะงวดที่1เนี่ยสูตรได้เลข8เนี่ย8มาที่หลักหน่วย งวดที่2สูตรได้เลข3 3มาที่หลัก10นะงวดที่3นะฮะสูตรได้เลข0 0มาที่หลักร้อยงวดที่4ได้เลข1นะฮะได้เลข1 1มาที่หลักร้อยอีกงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข3 3ก็มาที่หลักร้อยมาเลข3 3งวดซ้อนแล้วนะสมาชิกนะครับ ก็เดินมา5งวดนี่นะไปดูวิธีทำนะสมาชิกทำง่ายๆวิธีทำสมาชิกท่านไหนนะครับ ที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับมีวิธีทำให้นะครับสมาชิกนะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับใครที่ อยากชอบคิดชอบคำนวณนะฮะมีที่ไปที่มาอย่างชัดเจนไม่มีหลอกลวงสมาชิกก็เข้ามา ตามช่องแอดทร ชาแนล ได้นะสมาชิกนะวิธีทำนะครับนำหลักหน่วยล่าง นะครับตัวเดียวเลย นะครับบวกกัน7ครั้ง นะในแต่ละงวดนะสูตรจะเป็นแบบนั้น นะครับสูตรนำหลักหน่วยล่างบวกกัน7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7วันนี้หลักหน่วยล่างก็คือเลข0นะ0บวกกัน7ครั้ง0บวกกัน7ครั้งก็ได้เลข0นะ บวกกัน7ครั้งได้เท่าไหร่แล้วนะฮะมาบวกเลข9คงที่ก่อนสุดท้ายนะครับ งวดนี้0บวกกัน7ครั้งได้0 0มาบวก9ก็ได้เลข9นะสมาชิกนะงวดนี้ได้เลข9ตัวเดียวเพียวๆเลย นะจะมาหลักไหนก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะครับไปตามสูตรนะฮะ สมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมทิ้งช่วงไว้ให้สมาชิกได้แคปสูตรไว้นะสมาชิกบางท่านอาจจะแคปสูตร บางท่านนะครับคอมเมนต์มาว่านะให้ทิ้งช่วงแคปสูตรไว้หน่อยนะครับผมก็จะทิ้งช่วงไว้ให้สมาชิกได้แคปสูตรนะครับสมาชิกนะ ครับตามใจสมาชิกนะครับสมาชิกท่านใครที่อยากให้ผมปรับปรุงนะครับแก้ไขตรงไหนนะสมาชิกนะก็ นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะผมก็จะมาปรับใช้กับช่องนะครับเอาใจแฟนคลับเอาใจ FC ช่อง แอดทร ชาแนล ช่องใหม่ของผมนะครับ อ่ะวันนี้ได้เลข9นะสมาชิกนะฝากติดตามด้วยเข้ามาแล้ว5งวดรวด นะครับ เด่นบนตัวเดียวคำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรก งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่6นะครับ ตัวเดียวก็คือเลข9เลยสมาชิก นะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิก ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรก นะครับประจำงวดประจำวันที่17นะครับทับ2นะครับทับ65นะสมาชิกนะอ่ะลงให้งวดแรกแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ ถ้าสูตรเดิน ต่อนะครับสมาชิกก็นำไปต่อยอดได้นะสมาชิกนะครับก็อยากให้สมาชิกคิดเป็นทำเป็นนะครับไม่มีหลอกลวงสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าชอบนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณของผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับสมาชิกนะฝาก ช่องแอดทร ชาแนล ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันกับคลิป สูตรไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ